อยู่หมายถึงไม่อยู่ในวอล
ไม่
ไอ้เหี้ยหมายถึงว่า
ไม่เคยครับไม่เคยจะเล่นหลุดครับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่เคยหลุดวอลครับไอ้เหี้ยแต่หมอยืนอยู่แต่หมอยืนอยู่ป่าไผ่ไอ้สัตว์
ไม่เคยหลุดวอลครับ ธรรมดา
ไอ้เหี้ยตีบ้านไหมเนี่ยไม่ตี
เฮ้ยสกิลรักหน่อยดิสักคนดิไอ้เหี้ยกูตายแล้วมั้งเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยทำไมไม่เจอใครเลยวะ
อุ้ย เฮ้ย55,000ทำไมไม่ตาย
โอ้โหอีสัตว์เอ้ย
อ๋อบวก 12เหรอไอ้สัตว์บวก12ใครวะ
หงายเลย
ข้างกูยังไม่หายโอเค
ครับ
เฮ้ย
เต็งเลย55,000ไม่ตาย
ไม่ทันว่ะพี่ขอโทษที
อืม
ไอ้เหี้ยดูแสงทำดิมันวิ่งผ่านในยิมืมาไอ้เหี้ยมาไล่กูข้างหายไอ้สัตว์
อ ม
เหี้ยจัด
อืม
โอ้โห
ลาบหน่อยลาบหน่อย
อืม
ตื่นสายตื่นสายไป
อายุอายุอายุ
เดี๋ยวสายอยู่
ตื่นสายตื่นสายอยู่ตื่นสายอยู่
ไอ้เหี้ย
เอ
เหี้ยนี่เหี้ยจัดไอ้สัตว์ไอ้อย่างไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย
อ
แว้นอยู่ในบ้านอ่ะ
ปั้นหน่อยปั้นหน่อย
คำให้เอาเลย
ไอ้เหี้ย คนยืนอยู่เต็ม
ข้างในบ้านโอ้โหข้างในบ้านเต็มเลยกูเกิดมาทำไม
เวลาไป
โอ้โห33,000พอดีเป๊ะ
โอ้ย เดินออกก่อนเดินออกก่อนอ้าวโอ้ย
เอ้ยนิ่งทำไมวะ
โดนธนูลูกธนู
เฮ้ยไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บ
โอ้โห
ไงปั๊บ
เดี๋ยวว่ามีตัวว่ะแต่ว่าตัวโง่ๆทั้งนั้นแหละ
เออ เออเดี๋ยวกูเกิดใหญ่
ตัวโง่ๆทั้งนั้นแหละ
นี่แน่
หมดละ
30,000 40,000
อ๋อ อ๋อหมดละ
เฮ้ยมีตัววินวอล์กวิ่งเข้าไปว่ะเฮีย
โห ไอแวนดี้ไอแวน
ไม่เห็นมีเลย
ไอ้เฮียกูยิงนินไป 30,000 เอ้ย23,000แต่ว่ากูตายก่อน
เอาเฮีย อืมอุ้ยแกหน่อย
เยี่ยม เดี๋ยวไหนไหน
ไม่แก
แกแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเกือบแล้วกูเฮีย 8,000
ไอ้เหี้ย
8,000
เกิดมาปุ๊บเป้าหมายเดียวกันหมดเลยคือตีอย่างไอ้ทัด
เออ นี่แน่สาว
น่า 18,000 ได้คิว 18,000ได้คิว
สาวทำอะไรสาว ห่วยเอ้ยไม่ได้ทำงาน ไอ้เฮียฟรีดอมโอ้รอดรอดรอด ตื่นสายตื่นสาย ไปทีเนี้ยไปบุ๊ก
อุ้ยอุ้ยแดก
เอ้าไอ้คุณพึ่งในล้มตรงนั้นน่ะ
ย่าง กูว่าแล้วแดกเป็ดย่าง
น่ะเหรอ
กูโดนยิง23,000 กูเองไอ้เหี้ย
แกผิด
สวัสดีวันพระตีต่อไปเออดาเมจเสริมมีดอก
กูโดนยิง 23,000 ตายเหี้ยสบายจัด
คูโบต้าซิ่ง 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 เนี่ย
โอ้โห
กดยาก็เล่นได้เหมือนกันเนี่ย
โดนแทง 15,000 ตายเหี้ยนินเหี้ยนี่
นี่ไง
แต่เอ้ย
8,000วะ ไอชอบตื่นสายเข้าบ้านวะ
ปังปัง
ไอ้เหี้ยหมออ้าว 48,000 ล้มว่ะหลังหักว่ะอ้าว
พี่ด้อมเนี่ย พี่ด้อม
ไอ้เหี้ย
35,000หลังหักว่ะ
กดยาก็เล่นได้เหมือนกันนี่หว่า
ตายกันทั่วหน้า ตายกันทั่วหน้า
เอาเงินไม่กดยาดีกว่างั้นซื้อตัวใหม่ละ
เฮ้ย เอาละวะ
60,000 <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยข้างกู
แอดมึง
เรียบร้อยข้างกูหายแล้วไอ้เหี้ยที่ส้นตีนจริง
สบายสบายตีป้อมกัน
ไอ้เหี้ยอย่างนี่
มีตัวในบ้านปะ
มี
เอาสหายก่อน
ไอ้เหี้ยข้างกูเพิ่งทำไปเมื่อกี้หายแกไอ้สัตว์แม่มาดิ
มาขออยู่
แต่หมอกูสี่ตัวไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์มาดิ มึงมี
แม่
สี่
ปัญญา
งนั่งสี่พัน
ตัวอะไรวะสามตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงลบข้างกูได้มึงลบไปกูทำใหม่
เอ้ยยัง สหาย
เฮ้ยหลบหลีกพ่อมึงนี่ไง 49,000
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกิมไปไกลจังวะ
สวยๆนี่ไง
ต้องตามนั่นนะ
ความลับของปีศาจวันนี้
เฮ้ย
ตามสักนิดหนึ่งแล้ว
อีพวกนั้นมันเข้าไปข้างในกันหมดเลยเหรอวะท็อปรอตรงนี้แหละเดี๋ยวข้างในมันดุเดือดมันก็ออกมา
ฉลองแต่งงานหน่อย
เราข้างล่างแหละ
หอมลาบหอมลาบยิงอยู่
เออนี่อีมิวมูมิว
นี่แน่
หายลา
นี่แน่สุราเหรอส
อุ้ยุแตก
ราเหรออุ้ย
ไม่แตกว่ะ
โอ้
โอ้โหแตก
ยนินจานินจาไปไกลๆกูเลยนินไปไกลๆกูไปไกลๆกู
แปลงสู้แปลงหงาย
โอ้ยเทพ
ไอ้ตัด
มันยิงเกินเลือดกูมาแค่หลักร้อยอ่ะไอ้เหี้ย
หมอเกิดอยู่ใช่ไหมพี่
กูตายก่อน 32,000
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เจียวเอาใหม่เอาใหม่ไอ้เหี้ย
แปลงโดนไป 25,000
เอาใหม่
กูเลือด25,090ไอ้เหี้ยมันยิงเลยกูมานิดนึง
ไป ไอ้ลาบไอ้เหี้ย นี่แน่ไม่โดนไอ้สัตว์นี่แน่ไม่
ตายมัน
โดนไหม
โดนอีกพ่อมึงเออไ
เฮ้ย
เออ
ปไปไป
22,000นึกว่าไม่ตาย
เมากลางใส่ไข่ไว้ไอ้เหี้ย
อุ้ย ยิงแว้นเข้า30,000ว่ะไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชาย อุ้ย
ตั้งแต่ลงมาก็เพิ่งเห็นวันนี้แหละพี่ชาย
อืม มีคนในบ้านเหรอ
ไม่มี
หมอตายถ้าเคลียร์แล้วบอกอย่าได้เกิด
พี่ดำ พี่ดำมาแล้ว
ไอ้ลาบ
แหวน
แว้นก่อนแว้นก่อนไอ้เหี้ย
อยู่ไอโปอยู่
ติดใจเลยสัตว์
แก้ระเบิดให้หน่อยไหมพี่
อุ้ย
เออเออเออแก้แล้วอ้าวไอ้เหี้ยตายก่อน
กินตาย ตายไปก่อน
แก้ไม่ทันกดแล้วนะกดหัวแล้วนะเมื่อกี้
อุ้ย
ช่วยยิงมันหน่อยกูรอดกูรอด
หมายถึงกดแก้พิษเหรอ
กูรอดมา นี่แน่ไอ้เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเกิดมาในบ้านเมื่อกี้เนี่ย่
นี่แน
เกิดมาเป็นหาฝนเลยเหี้ยแบบพรึบเลยอะแบบเมื่อกี้
โดนกูจะโดน อุ้ย ทำไมกูยืนอยู่คนเดียวเฮียไอ้กิมเมื่อกี้ยิงไม่ช่วยเลยโถ
เพิ่งมาถึง
อือหือ กูหันกล้องหาเลยไอ้สัตว์มีใครอยู่แถวนั้น
โอ้โหเหี้ยเอ้ยมันยืนยิงกูจนโบห้าไอ้เหี้ย
พี่ดำเข้าไปอีกอะ
อืมดีนะไม่แก้เพราะว่าโดนทีเดียวตาย พี่ต้องเข้าบ้าน
อุ้ยเชี่ย
โนโฮตอกอีก
กูโบต้าแม่งยิงข้างหลังตรงปั้นแดง
อุ้ย28,000โอ้ยนึกว่าจะยืนซะแล้ว ยิงไปแปงช่วยอยู่ damage เสริม
กูยิงไปโดนไอ้ตัวนู้นอ้าวเนี่ย
เสริมหน่อย อุ๊ย3-2ยืน
กูตามมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเกมโง่ไอ้สัตว์
เอา 35ไปดิ
ควยเอ้ยไม่ตาย
โอ้โห
กูเองนี่อ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย double kill
triple kill
หวยตามกูมาดิ
กูโดนไอ้เหี้ยธนูกดกำจัดยิงตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยแดงกูหาย
ไอ้สัตว์ ตามกูมาเฉย
ข้างหมดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้นอนเข้าบ้าน
ไอ้นอนอยากทำแต้มเหรอ
เขาก็ต้องทำแต้มแหละไม่ใช่แม่ทัพโง่ๆไอ้เหี้ยที่ลงมาตายอ่ะ
หมอ โอ้โห
อ่ะ
อ้าว
อ่ะอ่ะ
อ้าวเรียบร้อย
เลยตายวะ
ตายแล้วตายแล้ว19,000ตายแล้ว
อ่ะ ไอ้เหี้ย มีโคโบต้าในบ้าน
กูยิงละ เอาหมอมาเกิดเลย
โอเคโอเค
เคลียร์ละมาเอาหมอมาเกิดดิ
เกิดแล้วเกิดแล้วอุ้ยคุณตี้ไอ้สัตว์
คูโบต้ามาอีกแล้ว
แต่งทำ อุ้ย
ที่รัก
ยิงโย
สหาย แต่
สหายสัตว์แม่ง อุ้ยธนูสองไอ้สัตว์กูไปแล้วมั้งไปหวันไอ้สัตว์ ห่วยเอ้ย
ยีแพนเฮียถอนไหมเนี่ย
หมูมิวของกูของกู โอ้ยปั๊บปั๊บต่อมาให้โดนไอ้สัตว์
ถอน
เออ อย่าปากกูยันคูดาวอยู่ไอ้แป้งเขาให้ตายไม่งั้นกูตายเออ
โอ้โห
ไม่ผมยิงไอ้เฮียโพอยู่
เออ เออไอ้เหี้ยเออเหี้ยเลยล่ะ เข้าบ้านอีกแล้ว
35,000
ชบาแล้วกล่อมลูก
โอ้
อืมทำไมตายวะ
แดกไปย่างโอ้โหแดกไปย่างโดนสวนอุ้ยกูแตก ไปดิฟรีดอม
โพแดกยาเยอะเหรอนี้
โอ้โห
โดนยูเอลตอกเหรอเมื่อกี้นี้ กูโดนระเบิดว่ะแต่กูยังไม่โดนตี สัตว์เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยคูโบต้าแม่ง
หาย หาย โพไซดอน
เอาอยู่พี่เจียวช่วยอยู่ช่วยอยู่สวย หยุด โอ้หยุดโอ้ยหยุดมีคนสั่งหยุดไอ้สัตว์โอ้ยนินจานินจานินจาช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่ชายช่วยอยู่
เหี้ยอะไรไม่ทัน
ไอสัตว์
ช่วย
ละ
โดนที่อะไรตายนักหนาวะเนี่ย วิ่งวิ่งอยู่ยังไม่เห็นมีใครจะตายซะแล้ว
หมายถึงมันเหรอ
กู
เรียบร้อยไอ้เหี้ยขึ้นเสียงแตก
ลูกธนูปิวว่อนไอสัตว์
เออบุบบับบุบบับมาจากมุมไหนก็ไม่รู้
แอน
ตายแล้วนี่เนี่ยตายแล้ว
ตาย
เฮ้ยมันสไลด์ไปไหนวะ ไอโพไอโพ
โอ้กูตาย20แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พอติดลบเหรอ
เฮ้ย
ไม่ลบ
แรงมาก เฮ้ยนึกว่า25จะไม่ตายซะแล้ว ไอ้ลาบอยู่ไอ้ลาบอยู่ท็อปเดิน
ไอ้ล่าแม่งสะท้อนท็อปไม่ตายเฮีย
ไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยมันเกิดแล้ว
โอ้
โอ้โห
มันเกิดไวยังวะ
โอ้ยูเอฟ
ปั๊มยาไม่ได
ก็นานนานอยู่นะเมื่อกี้
วายแตก
้
นานอยู่นะเมื่อกี้
ไอ้เฮียตื่นแม่งหลบไอ้สัตว์
เจอหน้าประตูมันเพียบเลย <laughs> ไม่น่าแหลมขึ้นมาเลย
มันวินวอล์กไอ้สัตว์แม่ง ไอ้นินอะ
เอ้าช่วยอยู่โป้
กูตายแล้ว
อืมเออ
มาแล้วคูโบต้า
คูโบต้าซิ่ง คูโบต้าซิ่ง
ขึ้นเสียงเออนั่นแหละ
กูหนีก่อนที่เฮียกูไม่ยืนตรงนี้ละแม่งเจอธนูสองไอ้สัตว์
จะโดนยากิแซงแล้วจะโดนยากิแซงแล้ว
ธรรมดาน้องชาย
ไอ้เหี้ย
ขอให้โดนโอ้ย38เบาๆ
โอ้ยไม่ได้ส่งดอก อ่า
อย่างเงี้ยอันนี้โทษเจ้าของตัวไม่ได้แล้วนะ
อุ้ย อุ้ยกู
อย่าถ่ายอย่าเพิ่งตายนะขอยิงก่อนไอ้สัตว์โหตายพิษก่อนไอ้สัตว์ อุ้ยท็อป
โอ้โหอีสัตว์เอ้ย
เอ้ยข้างหลังสกิลละข้างหลังไอ้ท็อปไอ้ไม่ใช่ท็อปไอ้เป๊ะไอ้ไม่ใช่ไอ้ปั๊บ ไอ้
ไอสัตว์มันไปอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่วะ
เรียกไม่ควรเลย
ไอ้ ปอปลากันยังวะ
ไอ้ป๊อปอ่ะ
เอ้ยเอ้ยจะ เรียกใครหันช่วยก็ไม่ทัน
รับไปรับไป
ไม่เห็นเลยมันมาอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
บอกมันเกิดไงหันกล้องกันบ้าง
ไซดอน
ยิงอยู่ยิงอยู่พี่เจียวเข้า
แหวน
อ๋อช่วยกู
เจียวเข้า
หนีหนีก่อนจะมาช่วย
ด้วยนั่นไง ไปเอาใครมา ไปเอาใครมาหมื่น
มึงไปเอาใครมายิงอยู่ท็อป
เฮ้ย
ไปเอา damage ใครม
กูโดนล็อก
ไอ้เฮียใครมันยิงกูนักหนาวะ
าไอ้เหี้ยเอ้ ย
เกือบแตก
ธนูไงบูบับบูบับ
กินล้างหน่อยได้ไหมถึงไหมมาถึงได้ไหม
สกิลลักอยู่มันโอ้โหมันโดนปั๊มเลือดไม่ทัน
ตาย โพไซดอนหน่อยเทพ
damage เสริม
ขอ
เกิดหมอไหนพี่พี่พิมพ์
เราไม่เสริมเราไม่เสริม ฮะเกิดหมอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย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 อีธนูแซบแลบแลบแซบแซบนั่นเข้าในบ้าน
พี่โดน
หวยเอ้ย
สองตัว
กูเกิดมาพอดี
ไม่เคลียร์ก่อนวะ
นินวิ่งมาพร้อมกันสองตัว
นี่แน่อุ้ยกูเพิ่งแก้อย่าเพิ่งมาลดไอ้สัตว์ ตายเลยตายกัน
โอ้สาค่ายหมันโง่นี่ตายแล้วไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย แม่งโดนธนู
เกิดอะไรพี่เกิดอะไรเคลียร์แล้วเคลียร์
นี่แน่หลบหลีกอีก เกิดละเกิดละ
แม่มากินมา
อุ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ถึง
โอ้โหวิ่งไม่ถึงเนี่ยไปไม่ถึงฝัน
ก็อยากกินต้องมาแล้ว
ดิ
จะจบแล้วครับ
หมอเกิดวันนี้หมอเกิดวันนี้ปั๊บหมอ
พวกเธอดาววิ่งจะเอากูให้ได้วะ
หมอกูก็ฮิวอยู่นะ
เออดีแล้ว
โอ้โหนั่นไงกูว่าแหละโดน
เอ้า
อ้าว
วิ่งเข้าไปสองตัว
มาได้ฟรีดอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนะกูมีวิ่งไอ้เหี้ยดีนะกูมีวิ่งไอ้
เอาไว้ต่อยไว้เออเรียบร้อย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปย่างไล่ออกไปล่างออกมาย่างเออ
กินเลย
ให้มันคำรามปะ
อะไรวะ โอ้ย
อ่ะตำแตง ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยทำไม31,000ไม่ตายวะ
มันออกทีวี
เมื่อกี้กูโดน35,000ยังไม่เอ้ย30,000ยังไม่ตายเลยไอ้นั่นกูยิง55,000ยังไม่ตายเลยต้นเกมอ่ะ
วันนี้เห็นคนแม่งเม้นบอกว่ารสชาติ
ต้นเกมไอ้สัตว์
อืมจะตาย
ไม่เคยเห็นโนโฮแตก5ดอกแบบ
โอ้ย
นานมากแล้วไอ้เหี้ย
damage มันไม่ถึง
แล้วมั้งไอ้สัตว์
บานไม่ถึง
เออปานไม่ถึง
ไม่ค่อยเห็นแบบ <laughs> แม่งออกไปแล้วอ่ะ
คนอื่นเขาออกกันดีดี
ไม่ใช่ปานที่แบบแตก5ดอกหรือไม่ใช่แบบดอกเดียวอ่ะ
ก็5ดอกปานหมู่ไง
ก็จบราคามึงจะไปออฟเวล2ให้หมดเลยนะไอ้สัตว์ถ้ายังไม่ออกอีกเลย เหี้ยไม่ต้องตายก็ได้ออกแบบแค่ปานออกให้กูชื่นใจอ่ะ <laughs> ไม่ต้องฆ่าใครได้หรอก สัตว์เลย ครับ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเกิดหมอมาวิ่งบู๊เฉยเลย
โอ้โห
ผิดจอ
วิ่งหนีด้วยนะไม่ใช่นะวิ่งหนี
ด้วยกดคิวแล้วกดคิว
หนีตี
อะไร
อับบาลาเฮ
ไอ้สัตว์ว่าทำไมยากูหายหมดเลย
ซัมบาลาเฮไปเหี้ย
อุ้ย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 
ได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
งงงง